สวัสดีครับ วันนี้ผมผ่านมาพอดี ก็อยู่ที่ วัดป่า คำหัวช้างนะครับ น่าจะเป็นอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น โอ้เป็นตรงนี้จะเป็น เนินเขานะครับ จะมีรูปปั้นช้างเยอะมากนะครับเป็นมีก้อนหินขนาดใหญ่ ตรงนี้เป็น ตรงไหน ตรงไหน นี่เป็นรูปปั้นช้างมองจากข้างหลังนะครับ แสดงว่าตรงนี้ต้องเคยมีช้าง เยอะ มาก่อนแน่เลย แต่ตอนนี้น่าจะไม่เหลือแล้ว ก็ถือว่าเป็น อนุสรณ์ให้กับช้าง โอ้งาสวยมาก มีประเทศเดียวนะครับที่นับถือช้างแบบเนี้ย ประเทศอื่นเขาก็คงจะ อย่างใช้งานช้างอย่างเดียวเหมือน ประเทศอินเดียเงี้ยผมก็เห็นแต่เขา ใช้งานช้างนะแต่ไม่ได้ เคารพนับถือช้างเหมือนอย่างประเทศเรา อ้าว โอ้โหคนนี้เขาเครื่องเซ่นไหว้ตอนนี้ผมเดินมาข้างหลังนะครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดู ไม่ใช่เฉพาะมีตรงนี้นะ อ๋อผมว่าเขาบีบแตรทำไม ตรงนี้จะเป็น รูปปั้นช้างที่เขาน่าจะเอามาเซ่นไหว้มากกว่านะครับ เดี๋ยวเราเดินไปที่วัดกันอันนี้ ตัวใหญ่เหมือนกันนะ ผมผ่านมาตรงนี้ก็เมื่อก่อนนั่งรถโดยสารผ่านนะก็ไม่ได้สนใจเลยพอดีวันนี้ เอารถ มาเอง ก็เลยขอแวะ ถ่ายทำคลิปวิดีโอสักหน่อย แต่ว่าเป็นวัดป่าไหม ก็ไม่มีป่านะครับเมื่อก่อนอาจจะมีป่านะครับ เนี่ย ดูแล้วมี รูปช้างอยู่แทบทุกที่น่าจะมีคนเอามา แก้บนมาก มาแก้บนนะครับ อ๋อมีช้างเผือกด้วย นี่ครับ แสดงว่าต้องเป็น ที่ที่เขาเอา ถ้าชื่อวัดป่า คำหัวช้างก็น่าจะ มีการค้นพบ หัวช้างที่นี่นะครับ นี่ครับ ดูตาช้าง มีสโนไวท์กับ คนแคระทั้งเจ็ดด้วย พลายแก้วกระดิ่งทอง ดูที่มีประวัติมายังไง อ๋อเป็นช้างศึก เดินทางกลับมาจากประเทศลาวมาพักแรมที่ป่านี้ โดยช้างศึกเกิดพลัดตกไปในบ่อโคลนขนาดใหญ่ได้ล้ม ช้างตายเรียกว่าช้างล้มนะครับ ไม่รู้ว่าเดินทางกลับมาจากประเทศลาวเมื่อประมาณปีไหนนะครับเนี่ย เอา เดี๋ยวไปดู โอ้ ตกลงไปในบ่อโคลน เนี่ยครับ ก็เลยมีแต่คนเอา เข้ากันไหมเนี่ย <laughs> อุ้ย มีบัมเบิลบีด้วย ครับ ก็ รวมๆทุกสิ่งทุกอย่างไว้ตรงนี้นะครับเนี่ย โอ้โห ใครช่างเอามา <laughs> ผสมผสานกันได้ดีจริงๆ อ๋อ ก็น่าจะเป็น สถานที่รวม ทั้งของเก่าของใหม่นะครับเนี่ย อ๋อเขาขังนกไว้เหรอ อ๋อ เราก็นึกว่าเสียงนกมาจากไหน มีเลี้ยงนกด้วย มาวัด ช้างตกลงไปบ่อโคลนตรงไหน อันนี้อะไรครับ อ๋อนี่ก็ช้าง อ๋อไอ้ไข่ ปิดแล้วบ่ ปิดแล้วบ่ บ่ ห่อนคัก มันตกมาหน่อยนึงว่าหั่นน่ะ อันนี้น้ำพองอำเภอน้ำพองบ่
จ้ะค่ะอำเภอลำพองตำบลม่วงหวานนะคะ
อ๋อ ครับ นี่เฮ็ดหลวงปู่ทวดบ่ เดี๋ยวเราเดินไปดูข้างหน้ากันนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น อำเภอน้ำพองก็มี เขื่อนอุบลรัตน์นะครับเดิมชื่อว่าเขื่อนพองหนีบ ตอนนี้ก็มี บ่อก๊าซธรรมชาติก๊าซ NGV นะครับ ตอนนี้เขากำลังจะสร้างหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ อ๋อ โอ้ นี่เขาน่าจะเอามา เซ่นไหว้นะครับ วัดมี Wi-Fi ด้วยโอ้นี่ครับ อันนี้เขามาแก้บนบ่ โอ้หลายแท้ อันนี้คือช้างที่เขาเอามาแก้บนนะครับโอ้ไม่ใช่น้อยๆนะเนี่ย โอ้โห อันนี้เป็นวัดครับ มีช้างมีม้า มีไก่สังเกตดูมีสัตว์กี่ชนิดที่คนเขา นิยมจะเอามาแก้บน คิดว่ามาเที่ยววัดแล้วกันนะครับ ทั้งพุทธทั้งพราหมณ์อยู่ด้วยกันได้ เสรีภาพในการนับถือศาสนา อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ พระอะไร น่าจะออกไปทางพระ พม่าหรือเปล่า เจ้ากับ ผมเรียกอะไรมานะจำไม่ได้ละ นาคชื่ออะไรจำไม่ได้ละ อ๋อ กัปตันอเมริกา ก็เป็นความเชื่อครับไม่ได้ทำให้ใครเสียหาย ไม่ได้ทำร้ายใครนะครับ ความเชื่อ ทำแล้วสบายใจ โอ้โห คิดดูแล้วน่าจะเป็นหมื่นนะครับเนี่ยช้างเนี่ย ใครจะขอกลับบ้านสักตัวไหมล่ะเอาไปเลี้ยงนั่นน่ะ โอ้ อันนี้พระศิวลี พระศิวลีเป็นพระแห่ง สาวกแห่งโชคลาภ โอ้ไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับเนี่ย เน้นจะถวายช้างอย่างเดียวนะครับ โอ้โห ถ้าไม่ตัดสินใจจอดดูก็ไม่เห็นอ๋อ มีปลาด้วย ก็ นี่ครับ โอ้โห โอ้ มาถูกทางหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห พบช้างตัวเป็น มีช้างเป็นหมื่นเลยครับ โอ้โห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  โอ้ พบช้างเป็นหมื่นเชือก เดี๋ยวผมต้องไปทางนี้แล้ว ไปทางไหนดีเนี่ย อ๋อ ลอดผ่านตรงนั้น กลับไปทางเดิม ออกไม่ได้ ต้องไปทางโน้น เดี๋ยวลงไปทางนี้ดีกว่านะครับ ก็แล้วแต่ ศรัทธานะครับ จะวางตัวไหนก็มาวางได้เลย นี่พญายม ยมราช โอ้ ก็ เป็นสิ่ง ที่น่าอัศจรรย์ครับ กับความ น่าจะศักดิ์สิทธิ์หรือได้ผลจริงๆ ถึงมีคนเอา ช้าง มาถวายมากมายขนาดนี้ ผมว่า รวมตัวเล็กตัวน้อยแล้วก็ น่าจะเกือบหมื่นนะครับ เนี่ย ผมก็แปลกใจเขาบีบแตรทำไมอ๋อ ตรงนี้น่าจะ โอ้ทางนี้อีกเยอะเลยครับ เดี๋ยวดูข้างล่างก่อนนะครับผมจะพาเดินขึ้นไปข้างบน สายไฟน่าจะ เอาลงนะครับเพราะว่ามันบังหน้าพระท่าน นะครับ อ๋อ โอ้ทางนี้ก็มีนะฮะ ศาลเจ้าปู่ คำหัวช้าง โอ้ เนี่ยแหละช้างตัวเล็กๆเดี๋ยวเราขึ้นไปดูช้างตัวเล็กๆกัน ครับ โอ้ ที่นี่ไม่น่าจะมีขายนะน่าจะเอามาจากที่อื่น โอ้ ผมว่า น่าจะเกินหมื่นนะครับเนี่ย ก็เป็นวาสนานะครับที่ได้มาเจอได้ขึ้นมา ดูตรงเนี้ย ผมถามกับ โอ้มีทางโน้นด้วย มัน เป็นสิ่งที่ Amazing นะครับไม่มีผมคิดว่ามีประเทศไทยประเทศเดียวนะที่ มีความเชื่อลักษณะนี้แล้วก็ทำได้ขนาดนี้นะครับ โอ้ เนี่ยตัวใหญ่ๆนี่ไม่ทราบว่า มาสร้างไว้หรือว่า น่าจะมีคนมาสร้าง แก้บนเดี๋ยวต้องไปถามเจ้าที่ดูครับ โอ้ ไม่ใช่น้อยๆเลยเนี่ย โอ้โห ไอตัวใหญ่ๆนี่เขาก็มาสร้างแก้บนให้กันบอก
แม่นค่ะ
โอ้ แล้วของวัดตัวแรกนี่ตัวใดตัวนี้บ่ เฮ้ยตัวผู้ใดพายแก้วคนบ่
อู้ข้างใน
พายแก้วตัวเดียวตัวแรก
ข้างในพูน
บ่ที่วัดสร้างนะ
แม่น
อ๋อครับ
สี
โอ้ผมกับบ่
เผือก สีเผือกอยู่ข้างใน
เห็นแล้วผมไปมาแล้ว บ่คิดว่าสิหลายป่ะนี่บ่แม่นถึงหมื่นป่ะเนี่ย โอ้ ขึ้นทางไหนเนาะ ที่เห็นตัวใหญ่ๆนี้เขาก็เอามาสร้างแก้บนเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ทางวัดสร้างเองนะครับก็ตามจิตศรัทธา เนี่ยครับ โอ้ แต่ทางวัดก็ดูแลดีนะครับเนี่ย จัดให้เป็น เหมือนกับโขลงช้างเลย เดี๋ยวเราจะเดินถ่ายจากข้างหลังมานะครับ โอ้ Amazing Amazing มาก เนี่ยตัวเล็กๆวู้ ตอนนี้เราจะผ่านโขลงช้างนะครับ ว้าว ถ้าเราเจอตัวจริงเป็นๆก็ไม่กล้าเดินเข้ามานะเนี่ย โอ้ อันนี้ คิดดู สร้างช้างตัวใหญ่ขนาดนี้เพื่อแก้บนเนี่ยแสดงว่าต้องบนอะไรที่มันมากหรือว่ามันเยอะจริงๆนะอันนี้ดอกอะไร ดอกอะไรเนี่ย อ๋อ มันต้องไม่ใช่ธรรมดานะครับถึงที่จะ มา สร้างครับ สร้างโขงช้างเพื่อแก้บนมากขนาดเนี้ย และต้องบนในสิ่งที่แบบมัน ไม่ธรรมดาจริงๆ แล้วมันต้องได้ผลจริงๆถึงจะ มาสร้างอะไรแก้บนกันอย่างนี้ เหนื่อยจริง มีอะไรอีกนะ โอ้มีทุกที่มองไปตรงไหนก็มีช้างนะครับ เนี่ยครับดูตามต้นไม้ มีช้างหมดเลย แต่พลายตัวแรกที่ทางวัดสร้างจริงๆคือพลาย อะไรนะ พลายแก้วตรงนั้นเมื่อกี้นะครับ อันนี้ทางนี้เป็นเทพนะครับ ราหูอมจันทร์ กับ พิฆเนศ โอ้เป็น รู้สึกเป็น เขาเรียกอะไร เป็นความ ถึงมันไม่ใช่ช้างของจริงแต่ในความรู้สึกของเราก็คือ มันเป็นสิ่งที่หาได้ดูได้ยากนะครับเนี่ย สำหรับ คลิปนี้ ก็ถ้า มีอะไรผิดพลาดไป ก็ได้ลบหลู่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ ก็ขอกลับ ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ โอ้โห นี่ครับภาค E-Saan นะครับอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นครับ แวะมาถนนสายขอนแก่นอุดร ขาเข้า จากอุดรมาขอนแก่นนะครับ ก็แวะชมกันได้นะครับช้าง จำนวนมหาศาล อยู่ที่นี่นะครับ ขอบคุณมากที่เข้ามารับชม คลิปของผมและช่วยกด เนี่ยรถที่ผ่านมาก็จะ บีบแตรนะครับแสดงความเคารพ นะ I kon E-Saan วันนี้ได้มาพบสิ่งที่ไม่คาดฝัน ไม่ได้คาดคิดว่าจะได้เข้ามาพบนะครับก็ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชม